สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาพบกันอีกหนึ่งคลิปดีๆตรงนี้ค่ะ ของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ มกราคม สองห้าหกแปด กันนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นเหล็กรางรถไฟนะคะ ที่เป็นมีดอีเหน็บ มีดพกพา มีดเดินป่า หรือว่าจะเป็นมีดใช้งานหนักใช้งานจริงใช้งานทนนะ วันนี้มีมากันเก้าเล่มค่ะ สำหรับพี่ๆที่ต้องการอยากจะได้ในส่วนของมีดที่ทำมาจากเหล็กรางรถไฟกันนะคะ ตรงนี้ก็จะมีมากันเก้าเล่มนะคะ สำหรับงานเล่มแรกของเราค่ะ มีความยาวของใบอยู่ที่ สิบสาม นิ้วกันเลยทีเดียวนะคะ สันหนา แปด มิลค่ะ กว้างอยู่ที่ สองจุดสอง นิ้ว ด้าม เจ็ดจุดเจ็ด นิ้วค่ะ เรามาพร้อมกับด้ามไม้ประดู่ที่ยาวขึ้นนะคะ ตรงนี้มาแบ่งปันกันเล่มละ เก้าร้อย บาทถ้วนนั่นเองค่ะ ตรงนี้มาพร้อมกับด้ามไม้ไซส์ใหญ่ขึ้นนะคะ ตรงนี้ที่ยาวขึ้นนะคะ เหมาะสำหรับการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นงานอเนกประสงค์เพื่อการเกษตรตรงนี้ได้หมดเลยค่ะ สำหรับงานเล่มที่หนึ่งของเราแบ่งปันกันที่ราคา เก้าร้อย บาทถ้วนนั่นเองค่ะ มาต่อกันเล่มที่สองกันได้เลยค่ะ สำหรับงานเล่มที่สองของเรานะคะ จะมีความยาวของใบอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเก้า นิ้วค่ะ สันหนา เจ็ด มิล กว้างอยู่ที่ สองจุดสี่ นิ้ว ด้าม เจ็ดจุดเก้า นิ้วค่ะ แต่ต้องขออธิบายเล่มนี้นิดนึงนะคะ ก็จะมีตำหนินะคะ แต่จะแบ่งปันกันที่ราคาเล่มละ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะ สำหรับพี่ๆที่ไม่ได้เน้นสวยนะคะ เพราะว่าเกิดจากการชุบคมนะคะ เพราะว่าโค้งเนี่ยจะ คมมันจะโค้งนิดนึงนะ เพราะว่าเกิดจากการชุบคมนะ เหมือนคมตรงเนี้ยไม่ค่อย คือมันเลื้อยอ่ะ คือมันจะพูดว่าไง คมมันโค้งอะค่ะพี่ แต่มันมีตำหนินิดนึง แต่ถ้าสำหรับพี่ที่เน้นในเรื่องของการใช้งานนะคะ ไม่ติดว่าสวยนะ ตรงนี้ก็สามารถใช้งานได้ แต่ก็ไม่มีปัญหาต่อการใช้งานค่ะ เราก็ยังรับประกันมีดอยู่นะคะ ตรงนี้สำหรับงานเล่มที่สอง ตรงนี้เราจะมาแบ่งปันกันที่ราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ เพียงแค่เล่มเดียวเท่านั้นค่ะ เพราะว่าคมมันโค้งนะคะ เกิดจากการชุบคมตอนคืนคมนั่นเองค่ะ แต่ก็ไม่มีผลต่อการใช้งานใดๆทั้งสิ้นอย่างแน่นอน ก็ยังสามารถใช้นะใช้งานฟันไม้หรือว่าใช้งานได้ตามปกติทั่วๆไปนั่นเองค่ะ สำหรับงานเล่มที่สามของเรานะคะ มีความยาวของใบอยู่ที่ สิบสองจุดสี่ นิ้ว สันหนา แปด มิล กว้างอยู่ที่ สองจุดห้า นิ้ว และด้าม เจ็ดจุดเก้า นิ้วค่ะ เรามาแบ่งปันกันที่ราคา เก้าร้อย บาทถ้วนนั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นด้ามที่ค่อนข้างยาวขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะ เน้นในเรื่องของการใช้งานหนักใช้งานจริงเลยนะคะ ตรงนี้กับงานเล่มที่สามของเราเรามาแบ่งปันกันที่ราคา เก้าร้อย บาทถ้วนนั่นเองค่ะ มาต่อกันเล่มที่สี่กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่สี่ของเราค่ะมีความยาวของใบอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหก นิ้วค่ะสันหนาเจ็ดมิลกว้างอยู่ที่ สองจุดสี่ นิ้วด้าม เจ็ดจุดหก นิ้วค่ะเรามาแบ่งปันเล่มนี้กันที่ราคา เก้าร้อย บาทถ้วนนั่นเองค่ะสนอกสนใจงานมีดเล่มไหนก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ เก้า แปด เก้า สอง สอง หก ห้า ได้เลยนะคะตรงนี้กับงานช่างกับงานมีดของเฌอเบลมีดดาบไทยนะคะที่ทำโดยช่างบอยประเสริฐแพร่นั่นเองค่ะ มาต่อกันเล่มที่ห้ากันได้เลยค่ะสำหรับเล่มที่ห้าตรงนี้ก็จะเป็นไซส์ยักษ์นิดหนึ่งนะคะไซส์ใหญ่ขึ้นค่ะเพราะว่ามีความยาวของใบอยู่ที่ สิบสามจุดสี่ นิ้วสันหนาเจ็ดมิลกว้างอยู่ที่ สองจุดห้า นิ้วและด้าม เจ็ดจุดเจ็ด นิ้วค่ะเล่มนี้มาแบ่งปันกันที่ราคา เก้าร้อย บาทถ้วนนั่นเองค่ะทางร้านเรารับประกันงานมีดทุกเล่มและก็บริการส่งให้ฟรีมีเก็บปลายทางด้วยนะคะสำหรับการเก็บเงินปลายทางตรงนี้จะบวกเพิ่มเพียงแค่ห้าสิบบาทนะ มาต่อกันเล่มที่หกกันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่หกของเรามีความยาวของใบอยู่ที่ สิบสาม นิ้วค่ะสันหนาแปดมิลกว้างอยู่ที่ สองจุดสี่ นิ้วด้าม เจ็ดจุดเจ็ด นิ้วค่ะแบ่งปันกันที่ราคา เก้าร้อย บาทนั่นเองค่ะอยากเห็นในส่วนของมีดหรือว่ารูปภาพที่ชัดเจนก็สามารถเข้าไปชมได้ในส่วนของ Facebook ค่ะเฌอเบลมีดดาบไทยเช่นกันหรือว่าจะใช้เบอร์โทรที่เราแจ้งไปข้างต้นนะคะเพื่อที่แอดไลน์และก็สอบถามในแชทส่วนตัวได้ด้วยเช่นกันค่ะตรงนี้สนอกสนใจงานมีดเล่มไหนก็สามารถจับจองกันไว้ก่อนได้เลยเพราะว่างานมีดของเราแต่ละคลิปแต่ละเล่มจะมีเพียงแค่เล่มเดียวเท่านั้นค่ะ มาต่อกันเล่มที่เจ็ดกันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่เจ็ดของเรานะคะมีความยาวของใบอยู่ที่ สิบสาม นิ้วค่ะสันหนาเก้ามิลกว้างอยู่ที่ สองจุดห้า นิ้วและด้าม เจ็ดจุดเจ็ด นิ้วค่ะแบ่งปันกันที่ราคา เก้าร้อย บาทนั่นเองค่ะจะเป็นไซส์ใหญ่นะคะตรงนี้จะเน้นในเรื่องของการใช้งานหนักใช้งานจริงๆได้ด้วยนะคะสำหรับงานชุดเหล็กรางรถไฟของเรานั่นเองค่ะ มาต่อกันเล่มที่แปดกันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่แปดของเราทรงก็จะโค้งนิดนึงนะคะตรงนี้ของเราจะเป็นงานมีดอีเหน็บมีดพกพามีดเดินป่ามีดใช้งานหนักตรงนี้ได้หมดค่ะก็จะมีความยาวของใบอยู่ที่ สิบสามจุดห้า นิ้วสันหนาเก้ามิลกว้างอยู่ที่ สองจุดหก นิ้วและด้าม เจ็ดจุดเจ็ด นิ้วค่ะเล่มนี้ค่อนข้างใหญ่ค่อนข้างโตเลยนะคะใช้งานหนักๆได้สะดวกสบายกันอย่างแน่นอนค่ะแบ่งปันกันที่ราคา เก้าร้อย บาทถ้วนนั่นเองค่ะ และเล่มสุดท้ายท้ายสุดตรงนี้ค่ะก็จะเป็นเล่มที่เก้าของเรานั่นเองค่ะมีความยาวของใบอยู่ที่ สิบสองจุดเจ็ด นิ้วค่ะสันหนาแปดมิลนะคะกว้างอยู่ที่ สองจุดห้า นิ้วและด้าม เจ็ดจุดเก้า นิ้วค่ะเรามาแบ่งปันกันที่ราคา เก้าร้อย บาทถ้วนนั่นเองค่ะสนอกสนใจงานมีดเล่มไหนก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ ค่ะ เก้า แแปดเก้าสองสองหกห้า ได้เลย หรือว่าจะเข้าไปชมในส่วนของ Facebook ค่ะเฌอเบลล์มีดดาบไทย และกดติดตามในส่วนของ YouTube ได้ด้วยนะคะ ตรงนี้กดติดตามและก็กดตรงกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะได้แจ้งเตือนในคลิปต่อๆไป จะได้รับชมมีดสวยๆจากพี่ช่างบอยประเสริฐแพร่กันทุกๆคลิปนั่นเองค่ะ จะได้ไม่พลาดกันนะคะ ตรงนี้สำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ